สวัสดีครับ MU NINE CHANNEL นะครับ
อ่าไม่เป็นไร
อ๋อ ตาตายังไม่เข้าเนาะตามาแวบๆนะครับ ตามาแวบๆตาเดินเข้าไปแล้วคนคนเยอะเนาะตาเลยออกมาแล้วตาจะมาใหม่นะครับนี่ครับบรรยากาศล่าสุดหน้าบ้านนะครับ
ไปเลยบ่
ก็เป็น
มันเปิดแล้วมั้งเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อกัปตันจะกลับแล้วเหรออ๋อพักผ่อนเนาะเหนื่อยวันนี้แดดไม่เยอะแต่ว่าร้อน อ้าวอุบอ้าวเนาะพี่แดงมาดิครับ
สองร้อยแปดท่านนะครับสวัสดีครับ รู้สึกว่าจะเป็นร้านร้านใหม่ใช่ไหมร้านเปิดใหม่
นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ
น้อยน้อยหน่อยที่ร้าน
ยังไม่รู้ว่าร้านอะไร
ถ่ายเจ้านี่แหละเผื่อเจ้าจะคายอะไรออกมา
อะไรใครหลังบ้านหลังบ้าน
ตรงตีนภูมีร้านเปิดใหม่
เอ่อสิ่งที่ได้รับจริงก็คือนี่
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นมั่งแล้วล่ะ ขับรถผ่าน
มีคนสั่ง
ตรงไหน
อย่าลืมส่งด้วยนะ
ฮะ ตรงไหน ตรงโน้นอ่ะ เลยเลยบ้านอ่าบ้านหมู่บ้านกวนบุญใช่ไหม
เฮ้ยนี่อะไรเลยกวนบุญไปหน่อย
เลยกวนบุญไปหน่อยนึง
คืออะไรคืออะไร
จะมีร้านค้าเปิดใหม่ เราต้องไปอุดหนุนกันนะฮะ
อะไร
อ๋อร้านนี้จะเข้าได้เฉพาะผู้ชาย
เฮ้ย
คาราโอเกะไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 ร้านนี้เข้าได้เฉพาะผู้ชายคือ
ผู้หญิงก็เข้าได้ไปกินอาหารร้านอาหาร
อ๋อ
ร้านข้าวร้านข้าวจ่าเอ็มเคยเข้าหรือยังเนี่ย
ไป
ไม่ผมไม่ค่อยชอบ
เหรอ
เราคิดเยอะเลยนะ
ผมชอบนั่งฟังเพลงเฉยๆผมร้องไม่เป็น
นั่งฟังเพลงใช่ไหมอ่า นี่คุณจะบิ้วแปดนาทีให้ได้ใช่ไหม
นักท่องเที่ยวโอ้
เป็นยังไงบ้างทุกคนอ่านผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ได้กันกี่กล่องแล้วเนี่ย
อ๋อได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
ผมไม่ได้พูดนะเขาพูดเองนะใครจะเดือดร้อนก็เรื่องของเขานะเขาพูดเองนะว่าเขาไปมาหลายที่
ผมจำบ่ได้แล้วจะพาข่อยไปหลายที่หลายนะฮะ
ไอทิศบอกว่าไม่บอกนะว่าไปมาแล้วนะ
เอาเบิ้งอยู่บ่
ซาซีมาสวัสดีครับคุณประกายมาศนะครับ คุณ
ไปไหมโอ้
กาญจนาคุณ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ
กานะครับ
ที่หน้าบ้านลุงนะครับ ก็ ยูททูปก็คึกคักพอสมควรนะครับ
เพื่อนะครับเผื่อนายจะได้มีค่าคอมมิชชั่นกับเขาได้
จะมาถามน้องน้องน้องนี่ดีกว่า น้องกัปตันน้องกัปตันน้องกัปตันนะคะ จะถามกัปตันว่าว่าเดี๋ยวดูดูหน้าก่อนก่อนอื่นต้องดูหน้าก่อนอะกัปตันใช้แล้วเหรอหรือยังฮะลงแล้วเหรอลงแล้วเหรองั้นเปิดหน้าหน่อยค่ะเปิดหน้าหน่อย อ๋อต้องปิดนะคะ เอาลองลองใช้ครีมหรือยังครีม เฮ้ยเอ็มพูเมื่อกี้เราจับหน้าชิดเนาะ อันนี้เราจับหน้ากับตันได้ไหม อะลอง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  เขาให้จับไหม
นะครับบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ ยูททูป ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ตอนเย็นๆ
แหมช่องหนึ่งแสนมาฝากช่องสามหมื่นกัปตันคะกัปตันพี่แอนเปิดช่องสำรองเด้อแอนอิ่มบุญจ้ะ
เดี๋ยวไปดูตรงลานปู่ปาริจิตนะครับ
อ้าวไปแล้วตาชาญนะครับอาคุณฝนบอกน้ำเสียงอ่าเสียงสุภาพน่ารักมากค่ะขอบคุณมากครับ คุณสุวรรณกดให้ทุกช่องค่ะนะครับอ่าคุณการนิธินะครับส่งหัวใจมานะครับกดได้จากภูเก็ตนะครับ คุณศรีวัฒนาสวัสดีจ้าแอดสวัสดีครับผมคุณสุวรรณสวัสดิ์เอาสวัสดีครับผม
อ่าทำงานเลยครับทำงานเลยครับเบื้องหลังเบื้องหลังครับ
ตายแล้วตกใจมันอะไรครับเนี่ย
เบื้องหลัง
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอะอ่านกันเนาะ
เบื้องหลัง อ๋อแมงกะบี้นะฮะ
อะสุวรรณานะครับ สวัสดีค่ะชอบมากน้องน่ารักนะครับอ่าปังๆรวยๆขอบคุณมากครับ คุณมนเทียนที่เอ่อคนชอบเพราะว่าอ่านทุกคอมเมนต์จ้าขอบคุณมากครับ คุณอุพรอุพรหรืออุพรเนี่ยอะส่งหัวใจมาคุณ SK กดให้เราเด้อส่งหัวใจมาคุณวิทย์ส่งหัวใจมาคุณประพันธ์ส่งหัวใจมา
นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ
ใครอยากรู้บ้างว่าน้องเอ็มใช้ครีมบ้างไหม
อือฮึ
น้องเอ็ม น้องเอ็มใช้ครีมบ้างหรือเปล่า
เพิ่งเพิ่งซื้อครับ
อ่าเพิ่งซื้อยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวลองใช้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ
อ๋อเหรออาทิตย์หน้าจะมาเล่าให้ฟังใช่ไหม
ได้ครับ
อ้าวแล้วซื้อไปเยอะไหม
ซื้อหนึ่งกระปุกครับ
ซื้อหนึ่งกระปุกใช่ไหม
ซื้อเองใช้เองครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยววันศุกร์มามาอัปเดต
เดี๋ยววันศุกร์มาอัปเดตนะเดี๋ยวพี่ก็จะสั่งเซตหนึ่งเหมือนกัน
อัปเดตสภาพผิว ครับ
อ่า อยากสวยบ้างนะคะ FC ทุกคน
ครับ
อ่า เราต้องลองนะคะ ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
อ่า ต้องลอง มีลูกที่น่ารักมีภรรยาที่ ลองอ่าใช้เองเราจะได้ขายของได้เนาะอ่าเอสเอ็ม คลิปคลิปนี้เราต้องเขียนว่า แอบ แอบจับแก้มชิด
ล่างโคกไปและล่ะ
แอน
ล่างแล้วคือบอกมาไอ้กินน้ำแดง
ว่าไง เออ สั่งไปหรือยังครีม อ๋อเราสั่งแล้ว เราสั่งกับป้าแตนตั้งแต่เช้าแล้ว
แก๊งเสื้อขาวนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่คนละมุม
มี FC สั่งให้ใช้อีกหนึ่งชุดค่ะมีอยู่ในกระเป๋า ค่ะ กระเป๋าก็สวยนะคะ ใส่คลิปลิงด้วย อ่าอันนี้ FC ส่งกระเป๋ามาให้ค่ะ ลิงครับ จ้าขอบคุณขอบคุณ FC
โอเคนะครับประมาณนี้เนาะบรรยากาศล่าสุด
เอามาลองค่ะ จะได้โปรโมทได้นะคะ แล้วแล้วเอ็มใช้ยัง เออสั่งแล้วเซตหนึ่ง โอเคนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ เราก็ต้องลองใช้สินค้าก่อน
ใช่ไหมผมไม่ไม่ได้อ่าน คนมารอเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ไม่รู้หรอก เพราะว่าวันนี้เดี๋ยว ก็ดีเขามาเพิ่มยอดวิวให้เราไง ดูอะไรครับตอนนี้ รถกล้องดีเนาะคุณภาพสุดยอดอ่ะ ประมาณ เหรอคุณเคบีนะครับ คุณอ่าทำงานเองนะครับ ไม่เกาะเพื่อนเหมือนอืมไม่อ่านดีกว่าเสียว <laughs> คุณนางนะครับ กดให้แล้วจ้าสู้ๆนะจ๊ะส่งหัวใจมาสามดวงนะครับ คุณคองเหรอครับ เดี๋ยว อันนี้คือประเทศประเทศลาวหรือเปล่านะ
เสียง เสียงหล่อมากนะครับตอนนี้
นะครับอ่ะสวัสดีครับผมแอดเจจากแดกเดอร์นะครับอุ้ยไม่ใช่ครับ
เออคล้ายๆนะคล้าย
คล้ายๆนะเหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกันนะ
ๆบ้านเดียวกันนะ
อ่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้เคียงกันครับ
หน้าตาเหมือนกัน
อยู่กำแพงกับพิษณุโลกติดๆกัน
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
ก็
เสียงคล้ายๆกัน
สิ่งคล้ายๆกันนะ
หน้าตาก็คล้ายนะเนาะ
คล้ายเลยครับถ้าให้ผมคล้ายไหมเนี่ยเดี๋ยวผมใส่หมวกปล่อยหนวดเนาะเจาะหู
ใส่หมวก ใส่หมวก
ใส่หมวกเจาะต้มหูใส่แว่นตา
นี่ครับ บรรยากาศล่าสุด ตรงวิวตรงปู่ปาริจิตนะครับ
คุณพรกำลังกดนะครับให้แล้วนะฟังแล้วค่ะนะครับผมสวัสดียามเย็นใช่ครับนะนะครับ เป็นเพราะว่าผมอาจจะไลฟ์ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทางเหตุการณ์นะครับ ที่ FC ชอบน่าจะเป็นแบบนี้นะครับคุณอาภาภาอารีนะครับที่กดให้แล้ว อ่านะประชุมกี่โมง น่าจะหกโมง FC นะตอนนี้ก็เป็นเวลา 17นาฬิกา26นาทีก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะ เดี๋ยวเราได้เจออ่ากันแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ บรรยากาศล่าสุด
ถ้าถ้าเกิดไม่ใช่ไลฟ์สดก็จะทำคลิป ถ้าไม่ทำคลิปก็อาจจะเป็น FC ที่ไหน
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณวาสนาบอกว่าผ่านสวรรค์ก็แวะจ้าครับผมผ่านอยู่แล้วครับสวรรค์.